อ่าข้อสี่สิบครับ โลหะทรงกลมตันสามลูกรัศมียาวหก แปด สิบนิ้วนะครับตามลำดับเมื่อหลอมเป็นลูกเดียวจะมีรัศมียาวกี่นิ้ว อ่าลองดูนะครับ ข้อสี่สิบ อ่า ลองเป็นลูกเดียวกันนี้ทำไงครับโกโก้ คือปริมาตรลูกที่หนึ่งบวกปริมาตรลูกที่สองบวกปริมาตรลูกที่สามมันจะเท่ากับปริมาตรลูกใหญ่ อ่ะวาดรูปประกอบนิดนึงครับ เย่ เอามาหลอมรวมกัน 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 แล้วเท่ากับปริมาตรลูกใหญ่ครับ อ่า เขาถามว่าปริมาตรลูกใหญ่ลูกนี้จะมีรัศมียาวกี่นิ้ว พี่ขอสมมุติให้รัศมีลูกใหญ่ที่เราต้องการหาเป็น R พิมพ์ใหญ่เป็นตัวแปรครับน้องครับ รัศมีลูกเล็กลูกที่หนึ่งครับหก หกครับหก รัศมีลูกเล็กลูกที่สองครับแปด ลูกเล็กลูกที่สามครับสิบ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเที่ยวนี้เนี่ยเรา จะตั้งสมการครับตั้งยังไงดีครับ พี่ก็จะบอกว่าปริมาตรลูกนี้บวกปริมาตรลูกนี้บวกปริมาตรลูกนี้เท่ากับปริมาตรลูกใหญ่ แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะแก้สมการหาค่า R พิมพ์ใหญ่ โอเคนะครับอ่าลูกที่หนึ่งก่อนครับเศษสี่ส่วนสามพาย R กำลังสาม บวกปริมาตรลูกที่สองครับเศษสี่ส่วนสาม พาย R กำลังสาม บวกปริมาตร ลูกที่สามครับเศษสี่ส่วนสาม พาย R กำลังสาม จะมาเท่ากับปริมาตรลูกใหญ่ครับเศษสี่ส่วนสาม พาย R ใหญ่ยกกำลังสาม ทำความเข้าใจ น้องๆครับขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงหรอพี่ ในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเราจำได้นะครับว่าคำว่าพจน์เนี่ยหรือคำว่าเทอมภาษาอังกฤษคือเทอม มันจะนั่งด้วยเครื่องหมายบวกลบ นี่คือเครื่องหมายบวกอันนี้คือเครื่องหมายบวกครับแบบนี้เขาเรียกว่ามีสามพจน์ ด้านขวาเขาเรียกว่ามีพจน์เดียว น้องจะพบว่าด้านซ้ายเนี่ยทั้งสามพจน์มีอะไรที่เหมือนกันเป๊ะๆครับ มีอะไรที่เหมือนกันเป๊ะๆครับเศษสี่ส่วนสามพาย เดี๋ยวพี่จะดึงตัวร่วมนะครับ ดึงตัวร่วมออกมาพี่ดึงเศษสี่ส่วนสามพายออกมาครับ พี่ถามน้องว่าพอดึงออกมาแล้วพจน์แรกพี่เหลืออะไรนี่ เหลืออะไรครับหกกำลังสาม พอดึงออกมาแล้วพจน์ที่สองพี่เหลืออะไรครับ แปดกำลังสาม พอดึงเศษสี่ส่วนสามพายออกมาแล้วพจน์ที่สามพี่เหลืออะไรครับ สิบกำลังสาม ด้านขวาเหลืออะไรครับเศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม เราจะพบว่าซ้ายกับขวามันมีเศษสี่ส่วนสามพายเหมือนกัน โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะหารด้วยเศษสี่ส่วนสามพายทั้งสองข้าง พี่ขอรัดนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลา หารด้วยเศษสี่ส่วนสามพาย หารด้วยเศษสี่ส่วนสามพาย จบไหมครับ จบแล้วครับเพราะตอนนี้เราเหลือ r กำลังสามครับ หกกำลังสามน้องๆครับจริงๆมันเจอบ่อยนะน้องๆจำนิดนึงเนาะหกกำลังสาม อ่าถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหกหกสามหกสามหกคูณหกนะสองร้อยสิบหก แปดกำลังสามจริงก็เจอบ่อยครับไม่เป็นไรครับแปดแปดหกสิบสี่ หกสิบสี่คูณแปดนะครับมันได้ห้าร้อยสิบสอง แล้วก็ไปบวกกับ หนึ่งพัน แล้วจับมาเท่ากับ r ยกกำลังสาม ตรงนี้เอามาบวกกันนะครับมันจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เท่ากับ r ยกกำลังสาม แค่นี้สมมติว่าพี่ไม่จำพี่ทำไงหรอ พี่ต้องมานั่งแยกโดก่อนนะครับ แล้วซ้ำสามดึงออกมาหนึ่งอ่ะพี่สมมติว่าพี่ไม่จำนะจริงๆพี่จำนะ สิบสองนะเอออ่ะสมมติว่าพี่ไม่จำ อยากเตือนความจำให้เธอสักหน่อย ใช้แม่สองใช่ไหมเธอ ใช้แม่สองใช่ไหมเธอ เอาใช้แม่สองต่อ ร้อยแปดใช้แม่สองต่อ ขอต่อด้านบนนะเออ อย่างนี้น้อง ขอเตือนความจำนิดนึงว่าทำยังไง ทำไงต่อครับเด็กเยาวสอง ซ้ำสามดึงออกมาหนึ่งซ้ำสามดึงออกมาหนึ่งซ้ำสามดึงออกมาหนึ่ง แล้วเอาที่ดึงออกมามาคูณกันสองสองสี่สี่สาม คำตอบข้อนี้ตอบสิบสองนิ้วช้อยสามครับ ต่อไปเปิดหน้าต่อไปหน้าเก้าสิบสอง อ่า หน้าเก้าสิบสองนี้ฝากเป็นการบ้านนะครับเก้าสอง เก้าสามลองไปทำดูเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเฉลยแล้วนะนะ อ่าทีนี้เรามาทบทวนซ้ำเลยครับเราลุยโจทย์พื้นที่ผิวปริมาตรอย่างเดียวเลยเปิดหน้าเก้าสิบห้าครับน้องครับข้อหนึ่งลงมือครับ นะเรื่องกราฟเดี๋ยวมาเน้นอีกที อ่าให้เวลาสองนาทีข้อหนึ่งทุกคนคิด หน้าเก้าห้า ดีมากครับติดมว ปริซึมแปดเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวด้านละแปดเซนสูงสิบสองเซนจะมีพื้นที่ผิวข้างเท่าไหร่อ่าคำถามแรกเลยครับพื้นที่ผิวข้างปริซึมสูตรว่าไงครับ จำเลยครับจะสอบแล้วครับ ความยาวรอบฐานคูณสูง พื้นที่ผิวข้างปริซึมความยาวรอบฐานคูณสูง พื้นที่ผิวข้างปริซึมความยาวรอบฐานคูณสูง น้องครับแปดเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวด้านละแปดเฮ้ยแปดเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละแปด แสดงว่าความยาวรอบฐานก็จะเป็นแปดแล้วคูณด้วยแปด เพราะมันมีแปดด้าน ยาวด้านละแปดจำนวนแปดด้าน แล้วคูณด้วยความสูงสูงสิบสองเซน แปดแปดหกสิบสี่ หกสิบสี่คูณด้วยสิบสอง คำตอบข้อนี้มีช้อยที่เป็นตัวเลขที่เป็นไปได้อยู่ช้อยเดียวคือช้อยสี่ ข้อหนึ่งตอบช้อยสี่ครับเจ็ดร้อยหกสิบแปด ข้อหนึ่งตอบช้อยสี่ถามครับ ไม่รู้เลยก็ถามได้ ข้อหนึ่งตอบช้อยสี่ครับต่อไปข้อสองครับ ปริซึมแท่งหนึ่งมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ มีความยาวด้านละสิบสาม สิบสามและสิบเซนถ้าปริซึมแท่งนี้มีปริมาตรเก้าร้อยลูกบาศก์เซนอยากทราบว่าพื้นที่ผิวเท่าไหร่โอ้โหลองคิดดูครับ ระหว่างที่น้องกำลังคิดพี่ขอวาดรูปประกอบ อ่าลองทำดู เริ่มต้นคำถามแรกครับ ชิษณุพงศ์ คำถามแรกถามว่า ปริมาตรของปริซึมสูตรว่าไงครับ พื้นที่ฐานคูณสูง ปริมาตรปริซึมสูตรว่าไงครับพื้นที่ฐานคูณสูง เฮ้ยแต่ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว พื้นที่สามเหลี่ยมสูตรว่าไงครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเฮ้ยตรงนี้ยาวสิบสาม ตรงนี้ยาวสิบสาม เฮ้ยตรงนี้ยาวสิบบาทโจทย์บอกมา ต้องใช้คุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วกล่าวว่าเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานจะแบ่งครึ่งฐาน ไอ้เส้นสีเขียวเนี่ยคือความสูงของฐานหรือความสูงของหน้าตัด เฮ้ยครึ่งหนึ่งของสิบคือห้าชัยโยครับพี่พีทาวรัตน์มาช่วยเราแล้วครับ ห้าจุดจุดสิบสาม อะไรครับ ห้าอะไรครับสิบสองเก่งมากครับสูงสิบสองครับโอ้ แต่โจทย์ข้อนี้บอกปริมาตรมาแต่ไม่ได้ให้ความสูงของปริซึมมาชัยโย เดี๋ยวเราหาได้ อ่าสมมุติให้สูง h ปริมาตรสูงว่าไงนะ พื้นที่หน้าตัดหรือพื้นที่ฐานเก่งมากครับคูณสูงถูกต้องครับแต่หน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยม เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน สิบคูณสูงสีเขียว สิบสอง นี่คืออะไรนี้ชาวอินทนิต นี่คือพื้นที่หน้าตัด ถูกไหมครับไปคูณความสูงสูงเท่าไหร่ครับ h เท่ากับปริมาตรแต่โจทย์ข้อนี้บอกปริมาตรมาเท่าไหร่ครับเก้าร้อยครับเก้าร้อย สองหนึ่งสองสองหกครับชาวพยอม หกคูณสิบได้หกสิบย้ายไปทางขวาครับ เก้าร้อยหารด้วยหกสิบตัดทอนครับ เก้าสิบหารด้วยหกวันนี้พี่หลวงยวกับพี่หลวงยศตั้งใจเรียนมาก h คือสิบห้าครับพี่หลวงถูกต้องครับ อีกสองสัปดาห์ก่อนสอบพี่หลวงต้องตั้งใจเรียนดีมากครับ ความสูงเป็นสิบห้าครับพี่หลวงครับเที่ยวนี้โจทย์ถามพื้นที่ผิวทั้งหมดครับไม่มีคำว่าข้าง พื้นที่ผิวทั้งหมดสูงว่าไงครับ พื้นที่ผิวข้างบวกสองเท่าของพื้นที่ฐานพื้นที่ผิวข้างบวกสองเท่าของพื้นที่ฐานพื้นที่ผิวข้างบวกสองเท่าของพื้นที่ฐาน พื้นที่ผิวข้างบวกสองเท่าของพื้นที่ฐาน จำครับจำครับ น้องจำนะจ๊ะ พื้นที่ผิวทั้งหมดเกิดจากพื้นที่ผิวข้างบวกพื้นที่ฐานว่าแต่ข้อแรกเจอแล้วครับพื้นที่ผิวข้างสูงว่าไงครับความยาวรอบฐานคูณสูงเห็นไหมมันซ้ำไปซ้ำมา พื้นที่ผิวข้างความยาวรอบหน้าตัดคูณสูง พื้นที่ผิวข้างความยาวรอบหน้าตัด รอบหน้าตัด คูณด้วยสูงครับ h สิบห้าครับ ไปบวกด้วยสองเท่าของพื้นที่หน้าตัดครับ ไปบวกด้วยสองเท่าของพื้นที่หน้าตัดครับ พื้นที่หน้าตัดเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือสิบคูณสูงคือสิบสองคูณ คูณสองครับสองเท่า อ่ะใครไม่เข้าใจยกมือนะออกข้อสอบแน่นอนไอ้นี้เนี่ยบวกกันแล้วได้สามหกครับ ตรงนี้ตัดทอนครับเปอร์เปอร์ คูณกันได้ร้อยยี่ จริงๆครับน้องพี่ไม่ได้โกหกนะ สามหกคูณสิบห้าครับน้องครับสามสิบหกคูณห้าคูณสาม พี่จำสายหกคูณห้าได้เนาะ สามหกคูณห้ามันได้ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบคูณสามมันห้าร้อยสี่สิบ บวกกันได้อะไรน้องหกร้อยเท่าไหร่ครับ หกร้อยหกสิบ คำตอบข้อนี้คืออะไรครับคำตอบข้อนี้คือช้อยสี่